สวัสดีครับ พบกับรายการ ไอ ที News รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสาร ไอ ที รอบตัวทุกอาทิตย์แบบนี้นะครับ กับผมมีนดิศรแสนมนตรีอีกเช่นเคยครับ ข่าวแรกในวันนี้มาเริ่มกันที่ เอ เอ็ม ดี นะครับ อย่าง AMD Zen ที่มีข่าวหลุดออกมาเพิ่มเติมโดยเผยว่า AMD Zen นั้นจะมีหน่วยประมวลผลย่อยนะครับ ชื่อว่า CPU-Complex หรือว่า CCX นั่นเองครับ เอ เอ็ม ดี ได้ระบุในสไลด์ว่า Zen นั้นจะมีหน่วยประมวลผลที่เรียกว่า CCX ซึ่งเป็นคออิสระต่อกัน โดยไม่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างคอ และ Zen Core จะมี แอล ทู Cache ของตัวเอง ห้าร้อยสิบสอง กิโลไบต์ และมี แอล ทรี Cache ที่แชร์ระหว่างกันขนาด แปด เมกะไบต์อีกด้วย ใน Summit Ridge แต่ละคอก็จะมี CCX จำนวน สอง คอ ทำให้รวมแล้วมี แปด คอนะครับ แล้วก็จะมีการแชร์หน่วยความจำ Dual Channel แบบ ดี ดี อาร์ อีกทั้งฟีเจอร์ CCX นี้นะครับทำให้ เอ เอ็ม ดี ต้องใช้ Socket เอ เอ็ม โฟร์ เพื่อรองรับอนาคตนั่นเองครับ บริษัท เอส เค Hynix ได้มีการออกแบบพัฒนามาตรฐาน เอช บี เอ็ม สาม ซึ่งจะเป็นหน่วยความจำที่มีความเร็วแล้วก็ความจุมากกว่า เอช บี เอ็ม สอง อย่างมากเลยทีเดียวครับ เอช บี เอ็ม สอง อาจจะเป็นอนาคตของหน่วยความจำประสิทธิภาพสูง แต่มีราคาที่เอื้อมถึงได้ยากนะครับ และหลายคนคาดหวังเอาไว้ว่ามันจะเร็ว ดีเลย์ต่ำ และดีกว่า จี ดี ดี อาร์ ที่ตอนนี้ตันอยู่ที่มาตรฐาน จี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ แต่หน่วยความจำจะหยุดพัฒนาก็คงไม่ได้นะครับ ล่าสุดได้มีการออกแบบพัฒนามาตรฐานของ เอช บี เอ็ม สาม หน่วยความจำที่จะมีความเร็วและความจุมากกว่า เอช บี เอ็ม สอง สุดๆ โดยทำให้แต่ละชั้นนั้นสามารถใส่หน่วยความจำได้ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ต่อวินาทีเลยทีเดียว ทำงานที่ สี่พันเก้าสิบหก บิต ทำให้เมื่อหน่วยความจำมาซ้อนกันแล้วสามารถมีแบนด์วิดต์ได้สูงถึง สอง เทเลไบต์ต่อวินาทีเลยครับ เอส เค Hynix ในแกนนำสำคัญของมาตรฐาน เอช บี เอ็ม ออกมาบอกนะครับว่า เอช บี เอ็ม สาม นี้จะใช้พลังงานน้อยลง แล้วก็มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำลงอีกด้วย โดยเราจะเห็นใช้งานในกลุ่มแรกในประเภทเกมคอนโซล ทีวี แล้วก็การ์ดจอครับ หลังจากคู่แข่งร่วมชาติของ Samsung อย่าง เอส เค Hynix ได้ออกมาพูดถึง เอช บี เอ็ม สาม นะครับ ซึ่งจะเป็นหน่วยความจำที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก ทาง Samsung ก็ไม่น้อยหน้านะครับ ออกมาพูดถึงหน่วยความจำแบบใหม่อย่าง จี ดี ดี อาร์ หก ครับ จี ดี ดี อาร์ หก จะเป็นทายาทตัวต่อไปในมาตรฐาน จี ดี ดี อาร์ ซึ่งรุ่นล่าสุดในปัจจุบันก็คือ จี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับ จากมาตรฐานของ จี ดี ดี อาร์ หก นั้นคาดว่าจะมีแบนด์วิดต์สูงถึง สิบหก กิกะบิตต่อวินาที เพิ่มขึ้นจาก จี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ที่มีอยู่เพียง สิบ กิกะบิตต่อวินาที ทำความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลได้ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ต่อวินาที ถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบหก บิต และสามารถเพิ่มได้สูงสุดที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิกะไบต์ต่อวินาที ถ้าเป็น สามร้อยสี่สิบแปด บิต ความเปลี่ยนแปลงอย่างมากเมื่อเทียบกับ จี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ก็คือมันจะใช้ แอล พี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการควบคุมหน่วยความจำให้ปรับแรงดันไฟได้ดีขึ้น ตามสัญญาณนาฬิกา และลดการบริโภคพลังงานลงได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จี ดี ดี อาร์ หก ที่ว่านี้ก็คาดว่าจะมีการร่างมาตรฐานเสร็จภายในปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานในอีก สอง ปีหลังจากนี้นั่นเองครับ Google ได้ปล่อยอัปเดต Android ที่มีชื่อรุ่นเป็นชื่อขนมต่างๆนะครับ โดยรุ่นล่าสุดนี้อย่าง Android เจ็ดจุดศูนย์ Nougat ก็ได้มีการปล่อยอัปเดตให้มือถือตระกูล Nexus อัปเดตเป็นกลุ่มแรกแล้วครับ แท็บเล็ตและมือถือที่ได้รับการอัปเกรดในครั้งนี้ก็คือ Nexus หก ห้า เอ็กซ์ หก พี เก้า Player และ Pixel สี่ นั่นเอง สำหรับมือถือที่ตกรุ่นไม่รับการอัปเกรดต่อในคราวนี้ก็คือ Nexus ห้า โดยอัปเดตจะเริ่มปล่อยผ่าน โอ ที เอ ให้กับผู้ที่ใช้งานมือถือ Nexus เป็นกลุ่มๆไป โดยคาดว่าจะใช้เวลาไม่กี่วันจนถึงเป็นเดือนนะครับ กว่าจะได้รับการอัปเดตดังกล่าวครับ ใครที่ไม่ได้ใช้มือถือของ Nexus นะครับ ก็ต้องรอกันอีกสักพักหนึ่ง เพราะอย่าง Samsung กว่าจะปล่อยให้อัปเดต Marshmallow นั้นก็ประมาณ หก เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ใช้ Nexus นั้นอาจจะต้องรอประมาณ สามถึงหก เดือนครับ มาตรฐาน พี ซี ไอ Express รุ่นที่ สี่ หรือว่า พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นั้นจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับ เมื่อเทียบกับมาตรฐานปัจจุบันอย่าง พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ เพราะว่าสามารถเพิ่มแบนด์วิดต์ข้อมูลแล้วก็พลังงานที่จ่ายให้กับการ์ดที่เสียบได้อีกด้วยครับ มาตรฐาน พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นั้นจะมีแบนด์วิดต์สูงถึง สิบหก กิกะทรานสเฟอร์ต่อวินาทีต่อเลน มากขึ้นเป็น สอง เท่าเมื่อเทียบกับปัจจุบัน พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ เรื่องดีงามอื่นๆก็คือนอกจากแบนด์วิดต์จะเพิ่มขึ้น สอง เท่าตัวแล้ว พลังงานจ่ายไฟให้กับการ์ดก็ยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย โดยในปัจจุบัน พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ จะจ่ายไฟได้เพียง เจ็ดสิบห้า วัตต์เท่านั้น แต่ใน พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ตัวพอร์ตจะจ่ายไฟได้สูงถึง สามร้อย วัตต์ มากพอที่จะไม่ต้องเสียบไฟเพิ่มจาก power supply เข้ามายังการ์ดจอที่ใช้งานทั่วๆไปเลยทีเดียวครับ หน่วยงาน พี ซี ไอ เอส ไอ จี คาดว่าจะสรุปมาตรฐาน พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ได้เสร็จภายในสิ้นปีนี้นะครับ ต้องมารอดูกันว่ามาตรฐานใหม่ที่ดีขึ้นขนาดนี้ ราคาจะสูงขึ้นตามไปด้วยหรือเปล่าครับ บริษัท Solid Energy System ได้พัฒนาแบตเตอรี่ชนิดใหม่นะครับ ที่จะบางลงครึ่งหนึ่งแต่ว่ายังคงประสิทธิภาพไว้เท่าเดิม ตอบโจทย์ปัญหาการใช้งาน device แบบพกพาในปัจจุบันได้อย่างดีเลยครับ แบตเตอรี่ถือเป็นเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าไปถามคนทั่วไปตามท้องถนนว่ามือถือเครื่องต่อไปอยากให้มีอะไรดีขึ้น แบตอึดย่อมเป็นคำตอบที่ติดอันดับต้นๆอย่างแน่นอนเลยครับ แบตเตอรี่ชนิดใหม่นี้จะมีขั้วแอโนดบางลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับมาตรฐานแบตเตอรี่ในปัจจุบัน ส่วนประกอบที่เป็นอิเล็กโทรไลต์ภายในมีทั้งของเหลวและของแข็ง ซึ่งเทคโนโลยีปัจจุบันนั้นมีแต่ของเหลวนะครับ โดยชั้นของเหลวจะถูกหุ้มอยู่ในฟลอยด์และชั้นของแข็งอีกทีหนึ่ง ขั้วภายในนั้นบริษัท Solid Energy เลือกใช้ลิเธียมเมทัลแทนกราไฟต์ทำให้เก็บประจุไอออนได้มากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบันนะครับ และเนื่องจากมันไม่ติดไฟทำให้มีความปลอดภัยมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบันอีกด้วย ซึ่งอาจจะเกิดระเบิดได้เมื่อทำปฏิกิริยากับออกซิเจนครับ ข่าวดีก็คือแบตเตอรี่ชนิดใหม่นี้พร้อมที่จะเข้าสู่ตลาดแล้วนะครับ โดยเราน่าจะได้เห็นใช้งานในอุตสาหกรรม ไอ ที อย่างจริงจังในปีหน้าเป็นต้นไปครับ สำหรับกิจกรรมแจกของในสัปดาห์นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทาง Zotac ที่ได้ให้อุปกรณ์นะครับ อะแดปเตอร์ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ to สองจุดห้า SATA สาม อะแดปเตอร์ดีๆ แบบนี้มานะครับ ใครที่ใช้ฮาร์ดดิสก์เก็บข้อมูลหลายลูกนะครับ ต้องบอกเลยว่าพลาดกิจกรรมนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการนะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นกิจกรรมได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ OverclockZone ครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของ ไอ ที News แล้วนะครับ กลับมาติดตาม ไอ ที News ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ ส่วนใครที่ต้องการดูบทความและรีวิวดีๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์คล็อกโซน ดอท คอม แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ